พี่ครับพี่ครับหางประทัดนี่ครับ อืม พี่ขอเชิญหน่อยครับ โอ้โหเลขสวยนะครับ เฮงๆเลยๆครับผมครับครับครับขอบคุณมากครับ
อาจารย์นะฮะถ้าใครมาก็ จะรับสิ่งของมากมายที่ท่านอาจารย์จะแจกให้ในวันนั้นเพราะว่าวันเกิดอาจารย์จัดเต็มอยู่แล้วนะ จัดเต็มนะครับ ฝากทุกท่านนะครับฝากเรียนเชิญฝากบอกต่อด้วย อันนี้เลขก้านธูปมงคลครับ นะครับก้านธูปมงคลนะครับนี่อยู่จังหวัดไหนครับอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเอางี้คุณพี่ทวีโชคนะครับก็ไม่ยาก พี่พิมพ์ใน GPS นะพี่บอกเลยว่ามาอาสมฤาษีเณรท่าพระคุณ มันจะขึ้นมาอยู่ที่หมู่ที่4ตำบลโพแตงอำเภอบางไทรมันจะพามาถึงเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่คนที่มากันเนี่ยสวัสดีคน116คนดูครับ ดูตัวเลขก่อนผมไม่รู้ตัวเลขมีอะไรบ้างพี่ดูนะสแคปนะใครว่างสแคปก่อนนะ การธูปมงคลเนี่ยคนถูกกันเยอะนะครับการธูปมงคลเจ้าสัวเฮงนะ ที่คนถูกโชคถูกลาภแล้วมาแก้บนนะครับดูนะอยากไปอีกครั้งมาเลยครับพี่ครับ พี่อุมาพรนะมาได้เลยครับเดี๋ยววันที่22เนี่ยถ้าใครว่างผมอยากให้ท่านมานะครับ ลองดูครับลองดูครับฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามานะครับสวัสดีคน122คนดูผมอ่ะเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูพี่พาไปดูครับพอดีมีคนเรียกร้องมาในเรื่องเกี่ยวตัวเลข ในกระถางธูปก่อนผมก็เลยส่องให้ดูว่าที่คนมาจุดแก้บนมีอะไรบ้างเนาะ นะครับ พอดีคน122คนดูว่าตอนนี้ก็ไม่ว่าจะแผงลอตเตอรี่ก็คนถูกโชคถูกวันที่1นะครับก็มาแก้บนไปแล้วนะครับแล้วก็ วันที่22ตุลาครับพี่วันที่22ตุลาที่ถึงนี้นะครับตั้งแต่ เวลา 9:39 น.ท่านอาจารย์ศรีเนรจะทำพิธีแล้วก็ มีกิจกรรมมากมายแต่ที่สำคัญไฮไลท์คือ อาจารย์จะแจกวัตถุมงคลคือพระสมเด็จ นะครับพระสมเด็จนะครับ เกชโยนะครับของแท้ 100% นะครับอาจารย์ รับมาจากมือรับจาก คนที่ดำเนินการเลยครับนี่นะครับตัวเลขนะใครสแคปใส่กันได้สแคปก่อนเลยนะ เริ่มเวลา 9:39 น.ครับ ยังไงก็มาก่อนเวลาเนาะจะได้มีเก้าอี้เขาจะมีจุดคัดกรองแล้วก็มีระยะห่างอยู่นะครับฝากบอกต่อฝากแชร์ไปด้วยกันครับ ส่วนใหญ่ท่านแชร์ผมไม่เคยลบนะครับคลิปส่วนใหญ่ไม่เคยลบไม่ลบหรอกครับ วันนี้ผมมามีโอกาสมาผมก็เลยมาไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวใกล้ๆวันรวยอาจจะไลฟ์สดให้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ผมไลฟ์สดให้ก่อนเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์คนมาเยอะมากครับวันนี้คนมาเป็นพันนะครับ คนมาพันเนี่ยท่านดูนะครับผมไม่ได้โกหกนะขออนุญาตนะตัวเลขเรียบร้อยเนาะท่านดูครับคนนี้สวัสดีคน330คนดูครับเนี่ย ท่านดูไกลๆนะครับโอ้โหแบบคนเต็มมากนี่ข้างล่างเจ้าสัวเฮงเนาะ นะครับคนมาซื้อฉลากกินมาเพราะว่าแผงเนี้ยล่าสุดอันนี้จริงไม่จริงไม่รู้แต่เขายืนยันว่า สวัสดีคน130คนดูครับ ยืนยันว่ามีเขาถูกโชคซื้อ ฉลากกันมาที่แผงเนี้ยแผงด้านล่างนะมีแผงเดียวเนี่ย ถูกไปมาแก้บนละ6 ล้านในกวก่อนนะครับอ่ะ เดี๋ยวพาสวัสดีท่านก็สาธุก่อนนี่คือพระราหูที่คน ส่วนใหญ่คนจะมาก็มีหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็น นี่ พระราหูก็มาขอกับ ผมก็เรียกไม่ถูกครับลูกแก้วนะครับลูกแก้ว สารพัดนึกเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเห็นมารูปมาคำก็ จะเห็นตัวเลขแล้วก็จะถูกโชคกันนะครับใครเคยมาก็ลองบอกทำยังไงเนาะ
ย้อนกลับขึ้นมาได้
โอ้โหตัวเลขจัดไป เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะแต่ใครเห็นชัดแล้วก็จัดไปหรือใครเห็นเลขอะไรพิมพ์เลขใส่มาเลย ได้ช่วยกันดู ใครมีเลขอะไรก็เห็นเลขอะไรนี่คุณพี่มานะครับ ครับมาจากที่ไหนกันครับพี่ครับ พี่สาวมาที่ไหนบริเพจของท่านอาจารย์ครับ มาจากที่ไหนครับพี่
มาจากนนทบุรีค่ะ
นนทบุรีนะฮะครับผมแล้วเป็นไงชอบใจเลขอะไรมาพี่ในอ่างน้ำมนต์นี้ พอดีแฟนเพจดู170คนดูครับ
อธิษฐานและหยอดลงไปครับหยิบแผ่นทองไปครับ
มีเลขอะไรในใจไหมครับมาถึงแล้วเห็นเลขอะไรไหมครับในใจ02นะฮะนี่คุณพี่ชอบ02มาจากนนทบุรีนะครับ เนี่ยสดๆเลยครับบรรยากาศสดๆเลยนะครับนี่ยังเต็มมาสมเลยถ่ายได้ครับถ่ายได้ครับทุกคนถ่ายได้เลยไม่เป็นไร ถ่ายได้ครับผมเป็นเพจอาจารย์ศรีเนรไง
อ๋อเราดูในนั้นอยู่
เพจท่านอาจารย์ศรีเนรท่านคุณครับวันนี้ท่านอาจารย์จะดูทุกอันเลยนะครับดูทุกคอมเมนต์เลย วันนี้มีแฟนคลับเยอะให้ไลฟ์สดหน่อยสวัสดีคนดู175คนดูครับ ดูใครเห็นเลขอะไรพิมพ์เลขเข้ามาเลยครับใครเห็นเลขอะไรพิมพ์เลขมาเลยชอบ40จัดไปแล้วแต่ ไอ้ว่ากันไม่ว่ากันแล้วแต่ครับสวัสดีคน181คนดูครับ ว่าไปเห็นชัดไหมครับผมจะวนให้เพราะมันเลขมันกระจายเอางี้ดีกว่าเอา880คนดูท่านดูนะครับ แต่เลขที่นะโอ้โหแบบเหลือเชื่อนะดูนะครับในเอานี้กลุ่มนี้ก่อนนะ ผมขออนุญาตกลุ่มนี้ก่อนท่านดูนะครับ ถ้าผมดูนะ อันนี้เนี่ยเป็น6หรือ9อันนี้5 4ที่ผมดูตอนนี้นะ อันนี้เลข0ครับ อันนี้เลข2แล้วก็กระจายมาตัวโดดๆเลยดูนะ โดดๆเลยครับ ใครเห็นเลขอะไรสรุปเลขให้หน่อย เพราะว่าคนในเพจเนี่ยเขาอยากรู้สรุปเลขให้หน่อย สวัสดีแฟนเพจครับเราจะได้เป็นแนวทางการช่วยเหลือกันอาจารย์บอกแล้วว่า เพจนี้เป็นเพจของทุกคน นะครับเป็นเพจของทุกคน นะครับ ก็ฝากพวกเรานะครับ ใครเห็นเลขอะไรว่าไป โอเคช่วยกันไปครับช่วยกันไปกับพี่ครับฝากไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเจ้าสัวเฮงอสมศิเนนไปด้วย ท่านจะไม่พลาดตัวเลขนะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่26ก็อีกไม่กี่วันรวยแล้ว
ครับต้องกราบประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับบางคนจะเข้าไปพบท่านอาจารย์ตอนนี้ท่านอาจารย์ยังไม่ได้รับลูกศิษย์นะครับ
นะครับ
ที่เห็นว่าเข้าไปหาท่านอาจารย์คือนัดล่วงหน้าไว้ นะครับท่านอาจารย์จะให้เวลา
เห็นเลขอะไรสรุปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์สดแล้วเนาะ
นะครับ ช่วงนี้โควิดครับไม่ใช่ท่านอาจารย์เล่นตัว เพื่อลดอัตราเสี่ยงนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับเพื่อลดอัตราเสี่ยง ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ
นะครับก็อย่าลืมนะครับ
บางคนมาก็ว่าลูกศิษย์กันบ้างอะไรบ้าง
สรุปสุดท้ายในวันที่ 22ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมงานมุทิตาจิตพระอาจารย์ศรีเนรนะครับ
อยากให้เข้าใจนะครับอยากให้เข้าใจนะครับเพราะว่า
โอเคถ้าใครเห็นชัดแล้ว
ถ้าเจ้าหน้าที่มาเห็นกระทรวงสาธารณสุขมาเห็นนี่
ทุกท่านเห็น ชัดเจนแล้วท่านสั่งชัดเจนบอกชัดเจนไปหน่อยนะ
อันตราย นะครับเขาจะตำหนิติติงของอาสมของเราได้
พิมพ์คำว่าชัดเจนให้หน่อยผมจะปิดไลฟ์สดแล้วเนาะ
นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
เห็นครบทุกเลขไหม
จุดธูปเลยครับท่านที่ได้ผ่านแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลไว้นะครับเขียนชื่อจริง นามสกุลจริงของท่านไว้มาสถานลานบุญแห่งนี้
โอเค
สิ่งแรกเลยบูชาพานฟักทอง
ชัดเจนแล้วนะครับชัดเจนแล้วนะเดี๋ยว
ทำไมต้องบูชาพานฟักทองกราบไหว้องค์ปู่
โอเคครับ เดี๋ยวยังไงมีโอกาสถ้าเกิดใกล้วันรวย1วันเดี๋ยวมาดูใหม่เนาะ
เพื่อ ร่วมสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม
มาดูใหม่เนาะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะครับยังไงเป็นแนวทางรีบไปหาซื้อนะ
นะครับสร้าง องค์ปู่ฤาษีพระเมธที่สูงและใหญ่ที่สุดในโลก
ขอทุกคนมีความสุขครับเลขอ่างน้ำมนต์เนี่ยที่ผมดูล่าสุดเข้ามาไม่ต่ำกว่า15งวดแล้วนะ
อันนี้ถือว่า
ไม่ต่ำกว่า15งวดแล้วนะ
เป็นสิ่งดีๆ
ดูให้ดีดูให้ดีไปแล้วนะครับโชคดีครับ
ที่ได้ร่วมบุญ สร้างบุญกัน นะครับ